นี่ข้อยตื่นแต่เช้าเดะมื้อนี้ วันหยุดจ้า วันอาทิตย์ สิมาตะ อั่น สับหน่อไม้ไปต้มนะจ้า นั่นนั่นเห็นบ่ เห็นหน่อไม้บ่ อั่น บ้านข้อยเอิ้นหน่อไม้ไผ่น้อยเนาะ แต่ว่า อั่น ภาษา อั่น ทางอื่นเพิ่นเอิ้นว่า ต้นไผ่หยังจ้า นั่นนั่นสองหน่อสามหน่อกำลังพอดีเลยจ้า เอาไปต้มเนาะ ตำแจ่วกะปิขึ้น เอ้า ไข่อิหยังน้อจ้าอยู่ในหั้นบาดนี้ พี่น้องเห็นบ่นั่นนั่น เอ้า บ่เอาดอกจ้า สงสัยสิเป็นไข่ไก่ คือสิบ่แม่นไข่แนวอื่นดอกคิดว่า สิสับไปจักสามสี่หน่อนี่ล่ะกิน อั่น ผู้เดียวจ้า อั่น เด็กน้อยก็กินนำบ่เป็นดอก มีหลายหน่ออยู่เดะจ้ะ กอก็บ่ใหญ่ กอน้อยน้อย เบิ่งเบิ่งไข่ไก่แหน่พี่น้อง มาไข่ไว้แต่ยามสิใด ห้าหน่วย นั่นหน่อหนึ่งก็อยู่ซื่อหั้น สับไปนี่ไก่ก็สิบ่มาไข่เดะเนาะจ้ะเนาะ บ่เอาดอก เอาหม้องใหม่ ถ่ายไปเบิ่งอีกก่อน ถ่ายเบิ่งอีกก่อนมีหลายบ่ เอาบ่หลายดอกพี่น้อง เอาจักสามสี่หน่อนี่ล่ะพอได้ต้ม ตำแจ่วกะปิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแล้วข้อยขอตัวไปสับก่อนเด้อจ้าเด้อ